ครับน้ำกำลังออกแกงครับพี่น้อง มาเบิ่งครับบางหันมีปลาเบือนนะครับ โอ้ความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์นะครับผมว่าอู้ปลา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 เบือนพี่น้องปลาเบือนปลาเบือนปลาเบือน <laughs> ปลาเบือนไปใส่ละ โอ้นี่นะพี่น้องครับความอุดมสมบูรณ์ ท้องไร่ท้องนาครับพี่น้องหลังจากฝนตก อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับ มาดูอ้าวปลาเบือนปลาเบือนปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุกอ่ามาดูครับโอ้ย ตอนซ่อนครับพี่น้อง ไปใส่ละ เออ ปลาเบือนนะครับ นี่แหละคือเห็นว่าฝนตกปลาเบือนโอ้แม่นอีหลี เบือนท่วนน้ำขึ้นมา ไปใส่ละว่านั้นปลาดุกครับ อ่า ท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์โอ้เขากำลังงาม เขากำลังงามครับ พี่น้องพี่น้องปลาซิวพอดี <laughs> อ้าวไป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 เลยโอ้ยอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องอ้าว ครับอ้าว อันนี้คือปลาเบือนครับพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเลยครับเอากับปูก็มีบาดนี้เอา พี่น้องเขาเบิ่งครับ ปัญหา ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยคิดฮอดบ้านเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮา อ่าความอุดมสมบูรณ์ ธรรมศาสตร์ครับพี่น้อง ปลาดุกกระเบือนปลาเข็งปลาซิว ต้นน้ำครับอ่า เขาก็กำลังงามครับพี่น้องครับ เขา อืม หน้าไผบ่บ่แม่นแต่เป็นหน้าผู้ใดหรอกครับเดี๋ยวนี้ผมก็มาถ่าย บรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้วครับ หลังจาก ฝนเศร้าแล้วครับ โอ้ อ่า เห็นปลาบืนครับก็เลยจอดถ่ายครับบรรยากาศ อ่ะซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ